Single Mom ก็จะเป็นละครเกี่ยวกับชีวิตของคนคนหนึ่งในยุคสมัยนี้ครับ เป็นชีวิตของแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องทำงานด้วย พาลูกไปเรียนด้วย แล้วก็มีปัญหาทะเลาะกับครอบครัว จริงๆ แรงบันดาลใจมันก็มาจากเราเห็นชีวิตของคนสมัยนี้เป็น single mom กันเยอะขึ้น แล้วก็พอเราไปนั่งคุยกับหลายๆคนนะครับ single mom เนี่ยคือโอ้โหชีวิตค่อนข้าง tough ดราม่าบางคนอาจจะมอง single mom ในทางลบทำไมคุณถึงเป็นอย่างเงี้ยทำไมคุณถึงทำให้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันไม่ได้ ลูกจะมีปัญหาหรือเปล่า ลูกต้องการพ่อไหม เราก็เลยหยิบไอเดียตรงนี้มาจับมาเป็นพล็อตละครนำเสนอออกมาให้เป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งแล้วก็เพื่อที่จะให้กำลังใจของ single mom หรือคนที่กำลังต่อสู้ชีวิตในยุคนี้ด้วยครับ
ความภูมิใจ อย่างแรกเลยสำหรับการทำละครเรื่องนี้ก็คือเป็นการ มีโอกาสได้เล่าเรื่องของคนกลุ่มที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจริงๆ อย่างหนึ่งเลยก็คืออยากจะ ให้คนได้เปิดใจรับ และเห็นถึงความเสียสละ ความแข็งแรงกำลังใจของคนกลุ่มนี้ ซึ่งเขาต้องใช้เยอะมากแล้วเขามีได้ยังไงไม่รู้เหมือนเขาเป็นยอดมนุษย์ในความรู้สึกของชายนะ การที่มาอยู่ในสถานะของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ได้เลือกที่จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะแต่ส่วนใหญ่เหมือนจะ โดนบังคับให้มาอยู่ในสถานะนี้ด้วยซ้ำ ใจของเขาในการที่จะดำเนินต่อไปในชีวิตในทุกๆวันเนี่ยต้องใช้สติต้องใช้ความอดทน ดิ้นรนต่อสู้ยังไงเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดี และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกได้ โดยที่ลูกจะได้โตขึ้นมาในลักษณะที่ ไม่ได้เป็น เด็กที่มีปัญหา ไม่ใช่แค่ปัญหาส่วนตัว แต่จะเป็นปัญหาต่อสังคมในอนาคตต่อไปด้วย เพราะว่า คนชอบมองว่าเหมือนแบบถ้าเด็กที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่ครบพร้อมหน้ากันเนี่ยจะกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาจะมีปมด้อย
แม่สัญญา ว่าแม่จะเข้มแข็งนะลูก เรื่องนี้จะรับบทเป็นมูลิลาค่ะ มูลิลาก็จะเป็นผู้หญิงที่ มีลูกในขณะที่ตัวเองยังไม่พร้อม มีโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าพอมีแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงที่รับผิดชอบหน้าที่นี้ได้ดี ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะแบบเรื่องชีวิตส่วนตัวกับสามีเราก็ไม่ดี จริงๆ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่มันไม่มีชื่อจ้าอยู่ใน list เลยนะ ไม่เคยมีชื่อจ้าอยู่ใน list เลย จะเป็นชื่อนักแสดงรุ่นพี่ๆ ที่ได้บทนี้รู้สึก กังวลมาก นึกความเป็นแม่ไม่ออก เพราะไม่รู้ว่าแบบ เราจะเป็นแม่แบบไหน เพราะว่าในชีวิตจริงก็ยังไม่ได้มีลูก แต่พี่ชายก็จะมา brief ว่า เขาก็ยังไม่ได้พร้อมจริงๆเขาเป็นผู้หญิงที่ยังไม่ได้พร้อมจะเป็นแม่คนโอเคความรับผิดชอบมันก็มาพร้อมกับลูกที่เกิดมาค่อยๆให้จ๊ะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเฟดริกคือเรียนรู้ไปพร้อมๆกับบทเลยก็โอเคค่ะ
ยอมรับเลยว่าตอนแรกเนี่ยเอิญมอง cast นักแสดงไว้ค่อนข้างยาก เพราะว่าคนที่จะมารับบท single mom จริงๆอ่ะเอิญอยากได้คนที่เป็นแม่แล้ว เอิญอยากได้คนที่จริงๆ ถ้าเป็นไปได้อยากได้คนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย แต่พอเป็นในเมืองไทยจริงๆก็ค่อนข้างยาก บางทีก็ต้องคุยประชุมกับทางผู้ใหญ่ทางช่องทางทีมงานด้วยว่าเออใครจะเหมาะสมที่สุดที่จะมารับบทนี้ครับ เลือกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จนสุดท้ายแล้ว เป็นคนนี้เป็นจ๊ะซึ่งเป็น choice ที่ไม่เคยมองเลย เป็น choice ที่ไม่เคยคิดเลย แต่ถามว่าเขาเล่นได้ไหม เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเล่นได้ เรารู้อยู่แล้วว่าจริง ๆ ลึกๆเขาเป็นคนรักเด็ก เขาเป็นคนแคร์เด็ก เวลาเด็กอยู่กับเขาอ่ะเขาจะมีมุมที่สามารถสั่งสอนเด็กได้ด้วยและตักเตือน ไม่ใช่แค่รักเด็กน่ารักเด็กมาโอเคเล่นได้ แต่บางทีเขาก็จะมีความที่แบบดุด้วย
ผมก้าวจิรายุเล่ามณีนะครับ สำหรับในเรื่อง The Single Mom คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหัวใจฟรุ้งฟริ้งนะครับ ผมรับบทเป็นอัศวินครับผม ก็อัศวินก็จะเป็น พนักงานในบริษัทเดียวกันกับมูลี่นะครับ ซึ่งก็เป็น รุ่นน้องนะครับ เป็นหนุ่มรุ่นน้องเพิ่งเรียนจบได้ไม่ทำงานได้ไม่กี่ปีอะไรเงี้ยเขาเนี่ยจะเป็นคนที่อาจจะปากเสียหน่อยอะไรเงี้ยครับก็กวนๆ แต่ว่าเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนถูกชะตาบางอย่างกับมูลี่คือถูกในด้านว่าเหมือนแรกๆมาเนี่ยไม่ถูกกันอะไรเงี้ยครับแต่พอได้ซึมซับได้ใช้ชีวิต ด้วยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเริ่มมีความสนใจในตัวผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ ผมวิลลี่แมงทอชรับบทเป็นชิสนุนะครับ ตัวละครของชิสนุเนี่ยก็คือว่าเป็นคนที่ไปเจอไข่ของมังกร แล้วก็เอาไปให้เขา แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะต้องปราบพวก White Walker ซึ่ง อันนั้น The Making อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ Single Mom แล้วชิสนุเนี่ยเป็น เขาเรียกว่า tycoon เศรษฐีที่มีบริษัท แล้วก็มีเครือข่ายของบริษัท หนึ่งในบริษัทของชิสนุก็จะเป็นWow Shopping นะฮะ Wow Shopping เนี่ยก็เป็นช้อปปิ้งออนไลน์คล้ายๆกับแบบว่ามี Home Shopping Network อะไรแบบนี้ไปนางเอกจะมาทำงานให้ผมนะฮะแล้วผมก็ดันมีใจให้บอกว่าเอ๊ะคุยกันไปแล้วถูกใจก็เลยจีบ คราวนี้นางเอกมีลูกติดมาเราไม่หมายเรื่องนั้นเลย พยายามจะเปิดประตูทุกประตู งานเขาทำเก่งทำดีด้วย พยายามจะบอกว่าผมเนี่ยมีคล้ายๆคุมถุงชนไว้แล้วกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่าใจผมอะไม่ไปทางนั้นผมไปทางคุณ
ก้าวนี่ก็เพิ่งเจอครั้งแรกพี่วิลลี่เพิ่งเจอครั้งแรกในละครส่วนใหญ่จะเจอกันแบบงานอื่นๆคารินก็ครั้งแรกค่ะถือว่าผู้ชาย3คนในเรื่องอ่ะเพิ่งเจอหมด จริงๆอ่ะตอนได้บทมา จาก็ถามเหมือนกันนะว่าผู้หญิงคนนี้มันมีอะไรดีวะ มันมีคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็จะสรุปกันว่าอะไรบางอย่างของตัวมูลิลามันทำให้พี่วิลลี่กับก้าวรู้สึกเหมือนแบบ เราหน้าที่จะแบบค้นหาหน้าเดินเข้ามาหาอะไรแบบนี้ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันจะดูสวยไปไหมวะอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็โอเคค่ะตัวละครมันก็จะมีเหตุผลของมัน
แม่ลูกในความรู้สึกของชายคือหนึ่งเดียวกันนะพอเขาอยู่ด้วยกันปั๊บเราจะเห็นความผูกพันความสัมพันธ์ที่มีต่อกันความอบอุ่น ความรักใคร่ทั้งที่จะที่มีกับเฟรดริกและที่เฟรดริกมีให้กับคุณแม่ เพราะว่า ตรงนี้มันคือจุดสำคัญจุดเชื่อมสำคัญที่สุดในการที่จะเล่าเรื่องเลย เพราะว่าถ้าแม่ลูกไม่ได้ดูเป็นแม่ลูกและไม่ได้ดูรักกัน คนดูก็จะรู้สึกว่าอ้าวแล้วจะทำไปเพื่ออะไร
เซตนักแสดงที่เราวางไว้ตอนแรกอะคือไม่ใช่อย่างที่คิดเลยไม่ใช่อย่างที่เราเคยวาดภาพ ละครหน้าละครเราเลยแต่เอิญก็รู้สึกว่าตัวเองที่โชคดีที่สุดท้ายมันลงตัวทุกอย่างมันลงตัวกลายเป็นนักแสดงชุดนี้